พบกับธรรมะคือคำตอบโดยพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะในประเด็นหัวข้อเรื่อง ทำไมคนถึงติดคุกมากขึ้น เมื่อพูดถึงว่าทำไมคนถึงติดคุกมากขึ้นเนี่ย เราก็จะต้อง กลับไปดูว่าที่ติดคุกมากขึ้นเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาอะไรบ้าง ทุกปัญหาทุกวิกฤตที่เกิดขึ้น มันสะท้อนไปถึงต้นเหตุทั้งนั้น สะท้อนไปถึงสาเหตุทั้งนั้น สะท้อนไปถึงสิ่งที่ มันยังมีข้อบกพร่องทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสถาบันครอบครัว สถาบันการเมือง แล้วก็การศึกษา ศาสนา ค่านิยมอะไรพวกนี้ แล้วก็ ปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับ สภาพแวดล้อม อย่างเช่นเรื่องของกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนที่ หลงตัวไปทำชั่ว ทำผิด ไปทุจริตฉ้อโกงไปทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย หรือไป เสพยา กินยาบ้าอะไรต่างๆพวกนี้ มันมีปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการที่แบบคบเพื่อนไม่ดี เพื่อนพาไป ไม่มีกัลยาณมิตรที่จะคอยแนะนำชักจูงไปในทางที่ดี ที่เกิดความเห็นถูกต้องมีความคิดที่ถูกต้อง มันไม่มีตรงนั้นไง คนเราพอไม่มีกัลยาณมิตรเนี่ย มันก็ไปสนับสนุนส่งเสริมกิเลสในจิตใจให้มันพอกพูนมากขึ้น จากมีน้อยก็มีมากขึ้น ความคิดความเห็นที่มันผิดๆจากที่มันมีน้อย มันไม่มีกำลังแต่พอไปเจอเพื่อนที่ไม่ดี ไปเจอคนพาลคนชั่ว มันก็ พาให้อกุศลจิตกำลังความคิดที่ไม่ดีความเห็นที่ไม่ดีมันก็พอกพูนมีกำลังมากขึ้น มันก็พาให้ออกไปทางชั่ว มันก็ขัดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า จากที่เราจะมีความพยายามทำให้บาปอกุศลในจิตใจมันไม่เกิดขึ้น ทำให้มันน้อยลง เรากลับไปเจริญมากขึ้น เจริญเพราะว่ามันไปคบคนพาล คบคนไม่ดี คบคนชั่วอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่สามารถที่จะ รักษา สิ่งที่ดีงามในตัวเราได้ ความคิดความเห็นที่ดีงามของเราที่มันยังไม่แข็งแรงเหมือนต้นไม้ที่ มันยังไม่แข็งแรงมันยังเติบโตไม่เต็มที่มันก็โดน เขาเรียกว่าอะไรสิ่งปฏิปักษ์ที่มันเป็นความคิดความเห็นที่มันไม่ดี มันก็ถล่ม ความคิดที่ดีงามภายในใจของเราออกไป เรายังไม่ทันได้แข็งแกร่งเลย เราก็โดนสิ่งรอบข้างที่มันเป็นปรปักษ์ทำลายลงไป ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงตรัสสอนว่าการคบมิตรเนี่ย การคบบัณฑิตเนี่ยเป็นมงคลต่อชีวิต การที่ไม่คบคนพาลเนี่ยคบบัณฑิตเนี่ยเป็นมงคลอย่างยิ่งต่อชีวิต การกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์เลยก็ว่าได้ถ้าเราคบเพื่อนดีคบคนมีปัญญา มันก็จะสนับสนุนให้ชีวิตของเรามีวาสนาที่ดีขึ้น มันทำให้กายวาจาใจของเรามันเป็นบุญ บุญมันก็จะไปเบียดบาปอกุศล ในทั้งที่เป็นบาปในความคิดที่ไม่ดีวาจาที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ดีนะให้หลุดออกไปแต่ถ้าเราคบมิตรไม่ดีเนี่ย มันก็เสร็จทุกอย่าง คนเรานะมีเงิน มีอำนาจมีการศึกษาสูงแค่ไหน แต่ถ้าเกิด ไม่มีกัลยาณมิตรไม่มีคนคอยแนะนำไปในทางที่ดี หรือในทางพระพุทธศาสนาก็คือไม่มีปรโตโฆสะที่ดีคือคำสั่งสอนที่ดีคำแนะนำที่ดีจากคนอื่น แน่นอนว่าชีวิตของเราเนี่ย มันจะไม่เกิดความคิดความเห็นที่มันถูกต้องแยบคายดีงามรอบด้าน คนพาลมันจะชี้ไปช่องเดียวช่องที่พาไปพินาศชิบหาย แต่ถ้าเป็นบัณฑิตหรือกัลยาณมิตรเนี่ยเขาจะพาให้เรามองไปเห็นความจริงรอบด้าน ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะ สิ่งนี้มันเป็นทุกข์สิ่งนี้มันเป็นเหตุแห่งทุกข์สิ่งนี้มันเป็นความดับทุกข์สิ่งนี้มันเป็นข้อปฏิบัติไปซึ่ง ทำให้ถึงความดับทุกข์บัณฑิตเขาจะชี้ให้เห็นรอบด้านเนี่ยแต่ถ้าคนพาลเหรอ คนที่เป็นมิตรชั่วก็จะพาไปแต่ความชิบหายมันสนุกนะ มันโก้มันดูดี มันทำว่ามันได้เงินนะแต่ไม่ได้ดูวิธีการไม่ได้มองไปถึงผลที่มันจะเกิดขึ้นที่มันเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน คนที่ติดคุกทุกวันเนี่ย ที่เหตุปัจจัยใหญ่ๆที่ทำให้เขาต้องเดินทางเข้าไปสู่ในคุกเนี่ย เชื่อเลยว่าปัจจัยหนึ่งคือขาดกัลยาณมิตรเมื่อขาดกัลยาณมิตรก็ขาด คำสั่งสอนที่ดีขาดปรโตโฆสะที่ดี คำสั่งสอนจากผู้อื่นเมื่อขาดปรโตโฆสะที่ดีแล้วก็ขาดการคิดพิจารณาอย่างรอบด้านแยบคายเมื่อไม่มีการคิดพิจารณาอย่างรอบด้านแยบคาย อกุศลที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นที่เกิดแล้ว ก็จะเจริญมากขึ้น เมื่ออกุศลที่เจริญมากขึ้นเกิดมากขึ้น ก็ทำให้เรานั้นหลงตัวไปทำผิดทำไม่ดีต่างๆ ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา ฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำไมถึงติดคุกเนี่ย ถ้ามองตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดอื่นมันก็ผิดไปหมดเลย ถ้าชีวิตของเราหวังจะขึ้นไปสู่ความเจริญ ความงอกงามของชีวิต เราต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อน ก็คือการคบมิตรที่ดีก่อน การอยู่ในสภาพสังคมที่ดี มีกัลยาณมิตร อย่าทำอะไรเอาแต่ความสนุก เอาแต่ฉาบฉวย โดยที่ไม่ได้คิดถึงมุมความจริงรอบด้านต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา